สาวซีวายสาวแม่นี่
ฟาร์มงัว
ได้ 10 มื้อ 10 กว่ามื้อ
มีบ่
เขาเดือน
เอา 10 กว่ามื้อจังได๋คือยังเห็นออกโดนน่ะ
มันคนละตัวนี่ก็ 10 กว่ามื้อมันตัวน่ะ
บ่
โอ้ย ลูกก็ติดแล้วเนาะ โอ้ย
โอ้ โตใหญ่ ใหญ่กว่าคนบ่
ลูกเนี่ย
<laughs> ลูกสาวซีวาย
เออ โอ้ยขี้ขลาดแฮง
แม่ แม่มันเสื่องแฮงได้ตอนออก
แม่นเชื่อง
บ่สนใจเลย
ลูกไงลูก
พุ่น ยืนนี่อยู่พุ่นเสย
เอ้ย ลูกก็ติดแล้ว โอ้ เอาลูกนี่ ไปลุกขึ้น
บ่ลุกให้ส้มเลย
ลงหุ่นนี่ลูก เออ
โอ้ ขี้ขลาดคัก
เขาบอกว่า เจ้าของเขาสิซื้อตัวนี้มา 6 เดือน ถ้าสิขาย ขายคืนผมนะครับ 100,000 6 เดือน
ลูก แม่ลูกบ่หรือตั้งแต่ลูก
แต่ลูกมัน ก็เลยบอกว่าจะสิได้ขายบ่ได้ขายดอก ก็เลยว่าสิเอาเฮ็ดแม่บอก
ซีวาย
แม่น มันบ่ทันได้ถือ
อันนั้นแม่มันพันธุ์หยังนั่น
ก็บราห์มันคือกัน
บราห์มัน
แม่น บราห์มัน นี่มันสิงามกว่าแม่มันหลายเท่า
ตัวแม่บ่นี่
แม่นครับ ตัวแม่
ตัวแม่ 6 เดือนสิให้ 100,000 เลย
แม่น 6 เดือน 100,000
6 เดือนนี่
มันบ่ทันได้ถืกหัวหาร ถ้าเบิ่งอีก 3 เดือนสิถ่ายให้เบิ่ง ยามมันได้กิน มันกินหัวหาร ให้มันได้เดือนหนึ่งเสียมันกินหัวหาร ถ้าเบิ่งมันสิหนาอยู่
โอ้ ของก็ได้ 10 กว่ามื้อบ่นี่
แม่น เขาได้ 10 กว่ามื้อเขาเอาออกมาเด้ ถ่ายลงติ๊กต็อก ล่าสุดน่ะ 7 มื้อ แล้วก็บ่ได้ถ่ายมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งบัดนี้ ก็สิประมาณ 10 กว่ามื้อ บ่ได้ฮอด 20 มื้ออยู่
อีก 6 เดือนก็ได้เงินแสน ลงทุน 2-3 พันก็ได้เนี่ย สมจักบาทนี่
โอ้ ตัวนี้มันสมมา
ฮะ
มันสมมา สมมา
โอ้ สมมานำเพิ่น
แต่เขาบ่รับประกันท้อง คือแบบว่าเขาสมย่ำเช้าแลงสองหลอด ปกติเคยสมแค่หลอดเดียว แต่ว่าเขาย่ำเช้าแลงสองหลอดเลย สมซีวาย
นี่
ออกมาบ่มี
เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าตา
บ่มีด่างจักหม่อง ไปข้างนอกเลยตัวลูกไป เออ ไปข้างนอก
หน้าตาเสื่องๆ อีก 6 เดือนได้เงินแสนงัวหน่อย
มันหนาไง ใหญ่กระดูก เบิ่งกระดูก
ดูมันคอมันหนา
อยู่
มันบ่ได้ถืกหัวอาหาร
นั่น
ได้กินหัวอาหารมันเป็น
ห้องน้ำลูก
แม่
บ่ได้สนเข้าเลยบ่นี่
บ่ได้เอางัวมาอยู่สนเขา เขาไปใส่แต่เมาอย่างเดียว
ออกลูกปีละแสน ก็บ่ขาย
สิใส่เรชิป สิใส่เรชิป 11 แกรนด์แชมป์
พูนเบิ่งเล็บ เล็บน้อยแฮง
เล็บงาม
เออ
ถ้าเบิ่ง 3 เดือนที่ละ ถ้าเบิ่งอีก 2 เดือน มันสิถืกหัวอาหาร สิบ่เป็นแนวได้บาด สิหนา หนังหนาขึ้นเลยล่ะ แดงจึ่งขึ่ง บ่มีตำหนิพอหม่อง ปกติลูก CY มันสิอยากชอบออกด่าง
CY เอาอีหยัง KF31 อีหยังเขานั่น
68 งามคือกัน
คนละพ่อบ่
คนละพ่อ ตัวนี้ CY ตัวนี้ CY แต่ว่ามันตายแล้ว พ่อมัน 096 ตายแล้ว
CY
บ่มีล่ะ ลูก CY คือเบิดล่ะ คันบ่เหลือม้วนน้ำเชื้อเขา